สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโออันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางใน สำหรับคนใหม่ที่ ยังศึกษาวิธีการดูกราฟ นะครับ ดู time frame นะครับ แล้วก็ ใช้ TimeFrameDay นะครับ เป็นรายวัน ก็ง่ายๆ ไม่อยากจะให้ ให้ง่ายต่อความเข้าใจสำหรับคนใหม่นะครับ ก็สำหรับ รายละเอียดการใช้ การใช้ Bitkub นะครับ อันนี้เป็นเว็บของ Bitkub นะครับ คือการอ่านกราฟการเทรดในแอปของ Bitkub เนี่ย นะครับ ก็ไปศึกษาในคลิปก่อนหน้านี้ได้ นะครับ วันนี้ก็จะมาคร่าวๆนะครับสำหรับ การ ผม อัดคลิปวิดีโอนี้ในจังหวะที่ กำลังอยากจะเข้าซื้อ นะครับ อยากจะซื้อทำกำไร ทำกำไรอ่า XRP นะครับ เนื่องจากผมซื้อไป ผมเปิดดูผมซื้อไปเมื่อวันที่ วันที่แปดเอ้ยโทษทีวันที่สิบสองเดือนแปดนะครับ จำนวนที่ซื้อไป ก็ ที่ราคา สามสิบสามบาทจุดห้าแปด นะครับ จำนวน หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท วันนี้นะครับเราจะมาดูเพราะว่า วันนี้วันที่ที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยวันที่สิบหกวันหวยออก นะครับ เรามาดูผมก็ดูง่ายๆยอดรวมผมจะเช็คจากตรงนี้ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เก้า บาท แปลว่าผมจะได้กำไรถ้าวันนี้ผมจะผมขายออกผมจะได้ประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ใช่ไหมครับ ผมกันหักลบก่อน ผมได้จะประมาณ อ่าไม่ใช่เด็กกี่พัน เออผมก็คำนวณอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ผมอัดบนโทรศัพท์ ครับขอเสียเวลาแป๊บหนึ่ง ครับขอเสียเวลานิดนึงนะครับ XRP ผมซื้อไว้ที่ สิบสอง ใช่ไหม อ่าเจอแล้วโอเค พันห้าร้อย พันห้าร้อยเก้า บาทโดยประมาณนะครับ ผมจะได้ ผมจะได้สามร้อยเก้าบาทประมาณ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่วัน สี่วัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีว่าเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งก็สี่วัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สี่วันก็ได้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสำหรับเพื่อนๆถ้าคิดว่าอยากจะทำกำไรมากกว่านี้ก็ก็ได้ ครับแต่ว่าผมตัดสินใจจากกราฟที่ผมจะดูวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆอาจจะอาจจะมีบรรยากาศของ soundtrack เรื่องเสียงรถที่ดังนิดนึงนะครับเพราะผมอัดบนด้านนอกผมไม่ได้มีห้องปิดนะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมก็เลยขออนุญาตอัดนะครับก็จะใช้วิดีโอตัวนี้นะครับให้ดูนะส่วนใหญ่ผมจะเทรดเทรดเป็นเทรดเป็นวันต่อวันนะครับผมมาดู time frame day time frame day ก่อนจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่ขึ้นสูงมากเลยนะครับตั้งแต่จุดตัดตรงนี้แล้วนะครับตั้งแต่จุดตัดเส้นตรงนี้นะครับเนี่ยผมใช้ค่าที่ Back App ของ Bitkub ตั้งมาเลยผมไม่ได้มีการแก้ไขเพราะคิดว่ามันก็สามารถใช้ประมาณหนึ่งให้ให้ดูง่ายสำหรับคนใหม่นะครับมันจะมีจุดตัดสองเส้นนี้นะครับกำลังกำลังซื้อมันขึ้นมาตั้งแต่ไอ้แนวการซื้อมันตั้งแต่อ่าประมาณช่วงเมื่อประมาณปลายปีไอ้โทษทีปลายเดือนปลายเดือนที่แล้วประมาณวันที่ยี่สิบแปดนะตรงนี้ประมาณนี้นะครับตัดมาเรื่อยๆจนตัดเส้นที่สองเนี่ยมันจะมีขึ้นแนวขึ้นทางขึ้นไปเรื่อยๆครับสำหรับขาลงเนี่ยมันคงขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่งแหละแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆผมเป็นการเทรดวันต่อวันผมไม่ผมจะไม่ใช้ไม่ไม่ไม่โลภมากเพราะผมไม่ได้เทรดผมจะมีแบ่งส่วนสำหรับ XRP เนี่ยผมมีซื้อเก็บไว้อีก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 พอร์ตหนึ่งนะครับสะสมไว้บ้างแล้วแต่ตรงเนี้ยผมว่าผมทำกำไรอ่าทำกำไรเป็นรายวันบางส่วนนะครับใน Bitkub นะเพราะส่วนตัวผมมีเล่นของ Binance ด้วยนะครับทีนี้ผมก็มาจะดูก่อนจะเทรดผมจะมาดูประกอบคือใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเห็นว่ามันเริ่มดิ่งลงตั้งแต่วันตั้งแต่เมื่อประมาณตั้งช่วงเช้าแล้วนะครับที่เป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เริ่ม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 จะจะขึ้นหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็มาดู time frame time frame อ่าห้าชั่วโมงนะครับดูเส้นตรงนี้เหมือนกันสีสีโทษทีนะครับสีแดงเนี่ยเส้นอันเนี้ยโทษทีนะเอ่อ เอ็ม เอ เจ็ด เนี่ยนะครับถ้าเรียกสับแสงอาจจะไม่เข้าหูเข้าทางคนอื่นนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่นักนักพากย์จริงๆตัวจริง <laughs> เกิดจากประสบการณ์การเล่นก็ผมเทรดมาสักระยะหนึ่งพอร์ตตรงเนี้ยผม ผมพอได้ผมก็ซื้อหมุนเวียนอยู่ในตรงนี้นะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะด้วย นะครับ อ่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็จะเห็นว่าวันมันจะเริ่มลงแล้วเห็นไหม เนี่ยเส้น เอ็ม เอ เจ็ด เนี่ยมันเริ่มลงที่มันเป็นจุดเนี้ยสีแดงเนี่ยนะสังเกต เลื่อนมันเป็น time frame เล็กๆเนี่ย นะครับเนี่ยจุดสีแดงๆเส้นสีแดงเนี่ย นะมันจะเป็น time frame เริ่มลงแล้วมาตัดจากเส้น เส้น เอ็ม เอ ยี่สิบห้า แล้วแปลว่า time frame ที่เกิดจาก time frame day เนี่ยมันจะเกิดจาก รายละเอียดของ time frame ย่อยๆก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ เอ่อโทษทีหนึ่งนาที อืมหนึ่งนาที ไอ้หนึ่งชั่วโมงโทษทีหนึ่งชั่วโมงห้าชั่วโมง นะครับห้าชั่วโมงก็เราเดินแนวดิ่งแล้ว สิบห้าชั่วโมง ไอ้สิบห้านาทีผมพูดผิด สิบห้านาที นะครับสิบห้านาทีก็ มีแนวโน้มมีแนวโน้มเส้นสีแดงเนี่ย มันเชิด สองเส้นเนี่ยออกลักษณะไปเป็น sideway แล้ว มันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเส้นสามสิบล่ะ นะเส้นสามสิบนาที นะเส้นสามสิบนาทีมันก็จะเป็น อาการเดาๆอยู่กลางๆก็คือจะเป็น sideway ค่อนข้างจัดเลย ทั้งเส้นแรกก็คือเส้นเส้นเจ็ด เอ็ม เจ็ด กับ เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับเนี่ย มันจะเห็นชัดเจนนะครับ เส้นหนึ่งชั่วโมงล่ะ อ่ามาดูเส้นหนึ่งชั่วโมง เห็นไหมเส้นหนึ่งชั่วโมงจะออกชัดเจนเพราะมันเป็น sideway เกาะกลุ่มกันเลยเห็นไหม นะเกาะกลุ่มกันเลยส่วนวิธีการคำนวณ เอ็ม เจ็ด มายังไง เอ็ม ยี่สิบห้า มายังไงก็ไปดูประกอบจาก YouTube ท่านอื่นๆก็ได้นะครับยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆก็ได้ นะครับ อ่าเนี่ยเป็น sideway เห็นสี่ชั่วโมง เห็นไหมครับสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงก็จะเห็นว่าโอ้โหมันเป็น sideway ช่วงนึงเลยทุกสี่ชั่วโมงก็จะเป็น เป็น mark mark หนึ่งเป็น เป็นเอ่อไซอ่าเป็นเขาเรียกอะไร ขึ้นมาขีดหนึ่งนะครับสีแดงสีเขียวสลับกันปากัน นะครับพอมาดึงหนึ่งหนึ่งชั่วโมงก็เหมือนกัน หนึ่งชั่วโมงจะเห็นจะเห็นรูปร่างดูมันน่าจะไปได้อีกแต่ว่าเท่าไหร่ล่ะที่มันจะเกิด ในลักษณะที่ อ่าอาจจะติดดอยสำหรับท่านที่มีทุนก้อนเดียว นะครับสำหรับที่ท่านที่พอรอได้ก็ถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยมันยังไม่ถึงที่สุดของ ที่ผ่านมาที่มันเคยขึ้น XRP เคยขึ้นถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้หกสิบห้าบาทในช่วงใกล้ๆเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณสิบห้าประมาณช่วงวันที่สิบ April นะครับ อ่าแล้วย้อนดูไปได้ อันนี้ผมผมถนัดใช้โทรศัพท์ซะซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าอยู่ มีเวลาอยู่กับโทรศัพท์มากกว่าอยู่อยู่โต๊ะทำงาน แต่ถ้าสังเกตดูเส้นสีเส้น เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเนี่ยมันจะตัดกับเส้นสีเหลือง มันก็ยังน่าจะไปได้อีกนะครับในระยะหนึ่ง แต่แต่ผมคิดว่าผมจะ ผมจะทำกำไรแค่นี้พอแล้วล่ะนะครับ เนี่ยมันดูแนวโน้มเพราะว่าดูจากขอโทษนะครับ ดูจากเนี้ยผมต้องรีบขายไว้แล้วผมก็จะนั่นนะเพราะว่าผมทำผมทำทำกำไรวันต่อวัน ผมยังไม่ได้ทิ้งยาวมาก เพราะผมตั้งค่าไว้นะอีกประเด็นหนึ่งผมจะชอบตั้งตั้งทิ้งไว้เลยนะครับว่าจากที่ผมซื้อผมจะทำผมจะผมจะปล่อยขายหรือว่าทำกำไรออกเมื่อไหร่ เนี่ยผมดูมันแนวโน้มมันจะค่อนข้างลงแล้วนะก็วันนี้ผมก็จะเลยจะมาเทรดแค่ก่อนจะเทรดขอได้ราคาที่มันค่อนข้างดีนิดนึง ผมก็จะไปดูตัวเลขสีแดงนะครับอ่าประมาณสักกลุ่มก้อนใหญ่ๆหน่อยเนี่ยซื้อสิบสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ยี่สิบห้าก็ได้นะครับทั้งหมดเนี้ยโทษทีฮะขายนะครับ ไปที่ขายแล้วกด limit นะครับ แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าผมจะขายหมดเนี้ย ก็ที่สี่สิบสอง ยี่สิบห้าอ่ามอไซค์มาเป็นซาวด์แทร็กให้ผมดังเชียร์ <laughs> สี่สิบสอง ยี่สิบห้านะครับ ผมจะได้ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะผมก็ทำกำไรสั้นๆแล้ว ตั้ง limit ไว้นะครับ ตั้ง limit ไว้ครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับ ก็ถึงพอถึงได้ระยะเวลาเดี๋ยวมันก็จะตัดนะครับ มันก็จะขึ้นออเดอร์มา confirm ที่ตรงนี้อีกนิดนึง in order นะครับ มี in order อยู่ สามสิบห้าจุดเจ็ดสาม นะครับ ถ้าเราเข้าไปดูใน XRP อีกตรงประวัติของมันเราก็จะค้างออเดอร์ไว้ รอขายนะครับ รอขายเราก็จะได้ พันสอง เราได้เราได้สามร้อยกว่าบาท หรือประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จาก สี่ วัน ก็ถือเป็นกำไรที่ดีนะครับ ก็ก็อยู่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเพื่อนๆ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์แนะนำใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ฝากคลิปอื่นๆไว้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ